สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ modify tag บ้างนะครับ สมมุติว่าผมทำการ แท็กคานขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ คานตัวนี้จะถูกแท็กในชื่ออะไรนะครับคานตัวนี้จะถูกแท็กในชื่ออะไร ก็ถ้าเราคลิกที่คานนะครับ เราจะเห็นว่าชื่อของคานจะชื่อว่า type name จะชื่อว่า 300คูณ600มิลจริงหรือเปล่าเรากด edit เห็นไหมฮะ type name จะเป็น 300คูณ600อ่ะผมลองเปลี่ยนดูกันว่าเป็น b1 แล้วกัน เปลี่ยนชื่อคานเป็น b1 กดโอเค เห็นไหมฮะชื่อแท็กก็จะถูกเปลี่ยนตามชื่อของ type name แต่ถามว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้อีกไหมก็ยังสามารถทำได้ วิธีการแก้ไขนะครับ ส่วนใหญ่เราก็เลือกใช้ Family ที่มีแล้วมาปรับแก้ไข ในกรณีนี้ผมจะแก้โดยเพิ่มค่าบางตัวลงไป b1 นะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับ โปรแกรมก็จะเข้าสู่โหมด Edit Family นะครับ แล้วก็มีตัวแปรอยู่ จริงๆ มันจะมีตัวแปรอยู่ประมาณนี้ครับ จริงๆ มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะพอดีผมอาจจะปรับไปบ้างบางส่วนละขอไม่แก้ไขวิดีโอ จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้เหมือนกัน ก็จะมีกรอบนะครับ กรอบสี่เหลี่ยม ทีนี้ถ้าเราคลิกนะครับที่ 1i ตัวนี้มันคือค่า label นะครับ ค่า label ซึ่งมีเป็นค่า property ลองกดที่ property label edit ดูครับ เห็นไหมฮะว่า label parameter เนี่ยที่ถูกใช้คือ type name นะครับ โดยที่ sample value คือ 1i อันนี้แล้วแต่เรานะครับ ทีนี้ถ้าผมอยากจะได้ค่าระดับล่ะ ผมก็สามารถเลือกได้ว่า elevation top หรือ bottom นะครับ ผมสมมุติผมจะเลือกใช้ปกติเราจะใช้ค่าระดับหลังคานใช่ไหมครับ แล้วก็โยนมันมาด้านขวานะครับ example value ก็เป็น ELT แล้วกัน ELT นะครับทีนี้ผมสั่งเบรกนะครับ เพื่อให้อะไรฮะ เพื่อให้ค่าสองค่าเนี่ยอยู่กันคนละบรรทัด โดยที่มีค่า prefix เท่ากับ tl เท่ากับ top level เท่ากับ กด apply โอเค เห็นไหมฮะ tl เท่ากับ elt นี่คือเป็นตัวอย่าง ผมโหลด into project เลยนะครับ แล้วก็สั่ง overwrite ไปก่อน เห็นไหมฮะ ค่าระดับจะเป็น tl เท่ากับ 0 เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้ค่าระดับหลังคาที่ 0 0 นั่นเองสมมติผมลองปรับค่าระดับนะครับ ให้ offset สัก 500 นะครับ เห็นไหมฮะ หลังคานก็จะปรับตามทันทีนะครับ ถ้าเรามาดูกราฟิกนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็น แต่มันก็คือคานตัวนี้แหละนะครับ คานตัวนี้ที่ผมใช้โหมด isolate นะครับ ใช้โหมด isolate ใช้โหมด isolate นะดังนั้นค่าพารามิเตอร์ต่างๆ เราสามารถปรับได้ แล้วก็เลือกรูปแบบได้ตามที่เราต้องการนะครับยังไงลองศึกษาดูครับ